เต่าก็เสีย โลตอมก็ไม่ได้ เวลก็ช้าตามเขาไม่ทัน ตกที่นั่งลำบากสุดๆ แล้วยังไงเล่า เกมนี้นะ8 นาทีมันก็แค่มายาทุกคน ผมจะบอกให้ว่าเกมนี้ของจริงมันคือ2 นาทีสุดท้าย สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม pokemon Unite นะ วันนี้เราจะมาเล่นจูไนเปอร์สาย sniper นะสำหรับจูไนเปอร์เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับการ buff มาเยอะแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น skill snipe ตอนนี้สามารถยิงได้3ทีชาร์จเร็วขึ้น แรงขึ้น skill ใบไม้ที่เป็นกลวยอ่ะ skill ขั้นหนึ่งอ่ะอันนั้นก็แรงขึ้น skill พายุผักอันนี้ก็แรงขึ้นอยู่ใน move ก็ดีขึ้น สรุปว่าทั้งตัวจูไนเปอร์เนี่ยมีแต่ buff นะเฮ้ยมาเอาตัวบอล นะมีกูมาแย่งชิงอยู่คนเดียว โทษฐานที่มึงไม่ไปช่วยกูอยู่แค่ตรงนี้พอเอาคลิป ป่าเข้าว่ะ ตีว่ะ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 ได้อยู่ เดี๋ยวป่ารอ skill ใช่ไหมนั่นแหละใช่ใช่ใช่ ตายนี่ว่ะฟังกู <laughs> สำหรับตัวจูไนเปอร์จะเป็นตัวที่เกิดช้านะ เพราะว่ามันจะต้องรอเลเวล7อะถึงจะเกิด ได้อยู่ ได้อยู่เว้ยเดี๋ยวมาริลิจะเอาผมตายไหมเนี่ยไม่ตายครับผม <laughs> damage จบงานไม่มีแล้วสิ ไคลิกกี้จะไปตัดเบอร์รี่หรือเปล่า ไม่น่าเลยไคลิกกี้จะโดนไหมอะจะโดนไหมอะอย่าไปอยู่แบบกลางป้อมนะ skill อยู่หลังๆไว้ ถ้าไปอยู่กลางป้อมอะเราโดน skill เขาแน่นอน คือบางคนแบบชอบไปยืนกลางป้อมไงแบบกลัวไม่ได้เลือดไงกลัวป้อมไม่ฮิวเลือดเอาจริงๆแล้วมันฮิวเลือดให้ไม่ทันหรอกไปอยู่หลังป้อมดีกว่าเว้ยมันจะได้แบบพื้นที่ ถ้าเกิดว่าอยากได้เลือดเมื่อไหร่ก็แบบค่อยเดินเข้ามาในป้อมแบบริมๆนิดนึงอ่ะมันก็ได้เลือดแล้วเว้ย ผมจะเล่น snipe นะ มันอยู่ในป่าเห็นอยู่ มา ไว้ชาร์จไม่เต็มแต่ตายอยู่ จังหวะปกติก็ตีฟรีป่ะ <laughs> รีบวับไปด้านบนเลย โดนแล้ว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 โลตอมโดนแล้วอาจจะทำได้แค่ลาด หรือเปล่า ปิกาจู เอานะ โอ้ยโดนพูลินไง ฟิกเกอร์หนี ได้โลตอมว่ะสวย สวยจูเนเปอร์ระดับพระการ อ้อเดี๋ยวทำไมกูควบคุมไม่ดีวะ โอ้โคตรสวยครับผม40 แต้ม เป็นไงเรา <laughs> เก็บ kill ไป4ตัวคือเอาจริงนะถ้าอยู่ใน move อ่ะมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการ last thunder เว้ยแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบจ่าย damage ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้อยู่แรงแต่ว่าต้องอยู่ไกลๆนะ skill จูเนเปอร์ยิ่งใช้ไกลๆอ่ะมันจะยิ่งเพิ่มความแรงเว้ยไม่มีตัวอะไรมาอยู่ด้านบนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เซลาก็มา ไม่ได้โอ้เสียเซลา โอ้ พลาดเลยจังหวะเดียว ขนาดแบบเขามาไม่ครบด้วยนะได้หรือเปล่า ไม่ถึงอ่ะ ยกเลิกไปอย่ายิงเล่นถ้าเกิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่โดนอ่ะกดยกเลิกไปเลยจูไนเปอร์เป็นตัวที่ตีธรรมดาได้อยู่ อุ้ยอุ้ยลิซาดอนตกใจตกใจลิซาดอน ได้ตีธรรมดาอยู่ป่าวะ ปิก้าตายเลย ปิกาจูมันแรงจริง ล้วงกูด้วย ปูลินไม่รอดแล้วตายไปซะ ตายไปซะไปทันไหมกี่วิวะ4 วิไม่ทันตัดใจ รอล่างเลยอยู่ไป5ตัวสำหรับอยู่ใน move ของจูไนเปอร์ไม่ได้เร็ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเหลือแบบต่ำกว่า3 นาทีอ่ะอย่าได้ใช้เลย อีกแค่นิดเดียวผมก็จะเลเวล13แล้ว โอ้โหสุดยอดนะแมมมูรู้ใจเอาเลยเอาเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตีไปเลย เลเวล13แล้วตรงไหนอะจะทันเหรอ เอออยู่ใน move เลย2 นาทีแล้วไง ปูลินน่าจะตาย โอเคเปิดได้ปะวะได้เปรียบอยู่ปะวะ ไม่ได้เปรียบต้องเก็บเขาก่อนเซลากูโดนล้วงแล้ว โอ้โห โอ้โห อุ้ยยิงไม่โดนลนลนร้อนลนร้อนลนร้อนลนบอกเลยว่าร้อนลนจังหวะนี้ขอตีธรรมดาก่อนอย่าลากมาทางกูนะ ได้ปะได้อยู่ เหลือปิกาจู แต่ เขาตาย3ต้องมานะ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 ต้องมาจริงๆต้องมาจริงๆ ได้อยู่ ไปแล้ว จูไนเปอร์ตอนทำแต้มนะเอาจริง ไปมาเลยๆ ไม่รอดวะ ต้องกันบ้านนะต้องกันบ้านนะ ต้องกันบ้านนะต้องกันบ้านนะต้องกันบ้านนะต้องกันบ้านต้องกันบ้านต้องกันบ้าน เฮ้ย โดนไปเยอะป่าวะ จูไนเปอร์มันเป็นตัวที่แบบตอนที่แบบได้ Thunder แล้วใช่ไหมตอนที่แบบจะไป dunk ทำแต้มอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์ตายสูงเว้ยเพราะว่าตัวมันไม่มี skill ที่แบบ teleport ไงชนะป่าวะไม่รู้เลยอ่ะแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าทำไปกี่แต้ม เลสซาดอนนายเปิดอยู่ใน move นายก็ทำแต้มไม่ได้สิ ชนะเว้ย kill ไป9ตัวนะจ่าย damage 56,000ไม่ค่อยเยอะว่ะพอดีแบบว่ามันร้อนมากเลยอะทุกคนคือผมอยากจะบอกว่าผมว่าร้อนจนระเบิดแบบปี๊แตกไปรอบนึงแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมใจเย็นแล้วล่วง 1,900เลยคือตอนนี้ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันเป็นวันหยุดด้วยไงเจอคน AFK ด้วยนะไม่ใช่แบบ AFK แบบหลุดหรือว่าอะไรนะเป็นคนที่แบบยืนอยู่ในบ่อกดตะรวมกลุ่มรวมกลุ่มคือไม่ทำอะไรอะเจตนามันคือกวนส้นตีน มันอยู่แต่ว่ามันไม่เล่นไม่รู้ว่ามันมาทำบ้าอะไรสันดานไม่พร้อมก็อย่ามาเล่นเกมเลยภาระคนอื่นเขาแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถการันตีได้เลยว่าทีมผมที่จะเล่นต่อไปเนี้ยมันจะเอาเต่าว่าเต่าเนี่ยไม่น่าจะเอาแต่โลตอมเนี่ยเผลอๆไม่เอาด้วยซ้ำโลตอมที่วัยรุ่นชื่นชอบไม่เอากันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ตอนเต่าเกิดไม่เอาตอนโลตอมเกิดไม่เอาแต่ว่าเอา creep กูเจอมิติใหม่ในการเล่นแล้วเนี่ยไม่สนเต่าไม่สนโลตอมสนใจ creep เคยดูไอ OverX มันเล่นหรือเปล่าผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบบ้าๆบอๆก็เหอะแต่ว่ามันก็ผ่านด่านแบบ18อรหันต์ฟุตตี้ทองคำมาได้อยู่นะมันก็ผ่านฟุตตี้ทองคำมาจนแบบ 1,800 1,900 อยู่ถ้ามันโง่มันขึ้นมาไม่ได้หรอกมันกดโซโล่ด้วยผมว่าเชื่อมันได้อยู่นะ attacker 3ตัวก็ผมบอกแล้วว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันช่วงเวลาทองคำของฟุตตี้แล้วแม่งบังเอิญเป็นวันหยุดด้วยนะไม่หรอกไม่หรอกเขาอาจจะแบบเล่นดีก็ได้เขาแบบแค่อยากเลือกตัวที่อยากเล่นไงเหมือนผมเนี่ยผมก็อยากเล่นจูไนเปอร์ไม่ว่ากัน เอา เขามาทำแต้มกัน3คนเลยนะ ฉันไม่ยอมแกหรอกนะอย่าไปเต่ากับโลตอมเลย ต้องหนีแล้วแหละ ได้เบอร์รี่อยู่เฮ้ยจะไล่กูอะไรขนาดนั้นวะ คือผมไม่รู้ว่าระบบเกมนี้มันกวนส้นตีนผมหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าผมชนะติดกันเยอะๆมันจะส่งคนที่แบบอัตราชนะน้อยๆมาให้ผมคือผมเป็นคนที่กดโซโล่นะอัตราชนะผมอยู่ที่แบบ 50% ขึ้นอะ แต่พอชนะติดกันเยอะๆเท่านั้นแหละจะเจอคนที่แบบอัตราชนะ 40% มาแบบรัวๆมันต้องกวนตีนผมแน่เลยเนี่ยมันคิดว่าผมจะแบกไหวเหรอวะเกมนะมันกลัวแบบอัตราชนะเยอะเกินไปเหรอแล้วฝีมือนี่ผมบอกเลยว่าแบบตามสิ่งที่เห็นเลยอะโอ้ยยังไม่เวล7อะถ้าเวล7อะจะแบบมีธนูเวลาสอยู่ เสียหมดเลย2อย่างทุกคนดูนะว่าสิ่งที่ผมพูดอะเป็นจริงไหมทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยหาข้ออ้างหรือเปล่าล่วงมา 1,800 เนี่ยมึงดูสิ่งที่กูเจอก่อนคนอย่างกูไม่มานั่งตอแหลให้เสียเวลาหรอก ได้อยู่2ตัว อยู่ในมูฟเลย อันเนี้ยมัน AFK อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่อยู่หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคมันมาเล่นละแล้วมันก็จะพาแพ้เล่นรัวๆอย่างเงี้ยวันนี้มันเจอแต่อะไรบ้าๆบอๆทั้งนั้นเลย ผมจะไม่เล่นแล้วนะช่วงสงกรานต์อ่ะผมจะหยุดละคือมันไม่ได้เลยอ่ะทุกคน แล้วผมเป็นคนที่กดโซโล่ด้วยอ่ะ เอามาดิ ก็มาไม่รอดว่ะคือการเสียป้อมแรกอ่ะมีผลต่อการช่วงชิงโลตอมและก็เต่าซึ่งแน่นอนว่าการเสียเต่าแล้วโลตอมมันส่งผลต่อการเดินเกมและรูปแบบเกมเขาไปเอาโลตอมกันหรือเปล่า เขาน่าจะแบบคิดว่าดันโลตอมเข้าป้อมแหละก็แน่ละสิเกมเขาได้เปรียบขนาดเนี้ย ฮัลโหล Oh my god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  <laughs> เห็นอยู่เว้ย เฮ้ยด้านบน แย่แล้วทุกคน มาดิ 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 มี flicker เว้ย คือมันเจออะไรแต่หัวร้อนหัวร้อนทั้งนั้นเลยอ่ะวันเนี้ย เกมนี้มันแบบมีการแบบแอบ buff ไม่บอกเราหรือเปล่าวะ แล้วด้านล่างโดนจูไนเปอร์ไป ยับเลย บอกเลยว่ายับ ได้หรือเปล่า อุ้ยได้อยู่ ไปด้านล่างคาบิกอน คาบิกอน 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 โอ้โห จูไนเปอร์ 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 ไม่ไหวเนี่ย แพ้จูไนเปอร์ไป โอเคยอม ผมยอมแพ้ ผมจะไม่เล่นต่อแล้ว ไม่ไหวแล้ว วันนี้มันดูเดือดเกินไป วันนี้ยิ่งไปต่อยิ่งท้อแท้เว้ย เฮ้ย สวนได้วะ สวนได้ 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 สวนได้หรือเปล่าวะ กันยังไงก็แพ้ ถ้าไม่มาก็ยอมแพ้ปะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมความพ่ายแพ้กันนะ คงไม่เจอกันไปอีกสักพักใหญ่ๆ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม